เอ๊ะคุ้นๆคันนี้ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โรโบคอปหม้อก๋วยเตี๋ยว คันนี้อ่อนจัดนะ 240 วินตาล อยู่กับ CAT 312D ตัวนี้เป็น รถไทยนะ ประกอบที่ไทย หอนหน่อยหอนหน่อย วิ่งกันกี่คันเนี่ย คันนี้น่าจะรถเสียเบลนะ ใช่จริงรถเสียเบล รอรถดั้มก่อน เคยลองขับแล้วคันนี้ ไม่รู้ใครขับตอนนี้ เจ้าของขับเองหรือเปล่านะ สวัสดีครับ
ครับผม
ไอเสียเบลอ่ะ
เสียบอลนะ
เฮ้ยคันนี้ไม่ใช่รถเสียเบลอ่ะ
รถบอล
ฮะ
รถเสียบอล
เสียบอลเสียบอลกับเสียเบล
ที่
ฮะ
เสียเบล
ที่เสียเบลอ๋อไอ้คันเก่านั้นของเสียเบลเลย
ใช่
ใครขับอยู่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยไหนวะ
บ้านเพื่อนในบ้านนั่นแหละ
เอาผู้พันก่อน <laughs> ขอลองขับหน่อยดิ เดี๋ยวขึ้นไปขับเจ้าคันนี้ครับ ใส่กี่ตัก
ใส่เต็มกล่องเลยครับ
เต็มกล่องเลยนะ
ยินปีก่อนได้ผมเปิดเพลงไว้
<laughs> ไม่เป็นไร
แต่โทรศัพท์ผมได้เลย
โอ้ฟังเพลงด้วย ภายในสะอาดอยู่ครับคันนี้
รู้แล้วนะครับว่าคุณชายเป็นเสียงซ่อนรูปของตี้สุกฤตนั่นเอง
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นก่อน รถมาแล้วครับ เอามาลองกันหน่อยครับ ยังไม่ชินยังไม่ชินใจเย็นๆนะ คันนี้นี่มีกี่ระบบนะ มันมีหลายระบบครับ คันนี้มีหลายโหมดอยู่ มันจะมีโหมดเร็วโหมดช้าครับ เอ๊ะดินก้อนอย่างนี้เขาเอาไหมเนี่ย นิ่มอยู่นะ control นิ่มดีครับคันนี้ เบรกเกินตลอดเลย <laughs> โอ้ดินแข็ง ดินแข็งมีอาการเลยครับ ดินตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สักหน่อยมา เอวมีปัญหานะครับ เวลาสวิงดังตึกเลย แจ๋วอยู่ นี่มาดูภายในเขาหน่อยเนี่ยตอนนี้เวลา 11 นาฬิกา อันนี้น่าจะเป็น ความร้อนน้ำมัน เอ๊ะอันนี้หรือเปล่าความร้อน อันนี้ชั่วโมง 16,543 ชั่วโมง วันนี้เขาวิ่งกันแค่2 คันรถดำไม่มา2เดี๋ยวไปดูที่เทกันหน่อย เดี๋ยวนั่งไปหอนกับคันนี้ครับ ถังน้ำมัน แคทคันนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเท่าที่ขับดูมีอาการนะครับ แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้ครับ ก็ ไปด้วยครับ ถอยอีก เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน รถหายไปไหนหมดนี่
เต็ง
ก็น่าออก
สิกูที่กรุ่น
ฮะ
เป็นไข้
เป็นไข่
พี่โลนไปงานแต่ง
ซิโลนะ
ครับ งานแต่งตัวเอง งานแต่งน้องสาว
แต่งใครนะ
น้องสาว
อ๋อ อู้รถในอยู่เท่าไหร่
มีปุ้งมูกันนี่
ปึงตะโม อ๋อ ลายตัวนาโมปึงตะโม
เลยรีบรถ
ก็ดี
จะได้
คันนี้นะ
บ้าน
นี่ก็ดี
เดะกันน้องสโรอะไรเดะทางสโร
อ๋อลายเด็กกันสระเด็กนารา
แมคโครในหมู่บ้าน
อ๋อ ฮอนให้ฟังหน่อยเด้อ ปิ้วปิ้วอย่างเงี้ย
คือจะลือเลย
ไม่ทำลือ งั้นเอาเสียซันบอร์ดกับลือ
อะไรครั้ง
บอ มีโสมเพิ่มพลัง อะไรนะ อ่านว่าอะไรวะ หอมดีบ่
หอมดี
หอมดี ปลื้มเต้นนะ ดีกว่า M100 ป่ะ
มันไม่ดีเหมือนเอ็มร้อย
M100 ดีเลย
พวกกาแฟกินไปกินไปแล้วตามันแข็ง
อย่างอื่นแข็งไหม
อืมมารุ่นนะ
<laughs> อันนี้240ดิ
ครับ
น้ำมันนี่กินเหมือนทั่วไปไหม เหมือนรถทั่วไปไหม
เหมือนพวกร็อกกี้เลยครับค่อยกินไป
นะ
กินเท่าๆกับพวกเขาเลย
อืม ไปดูที่เทกันหน่อยสิ ได้เที่ยวเท่าไหร่นี่กี่บาท
น่าจะ120
120
ครับ
อู้วิ่งผ่านหมู่บ้านหุยตุลุมเลยเนี่ย
ว่า
โอ้
แต่ก่อนเขารดน้ำ
โอ้
นี่มีเห็นเขารดเลย
นี่ วิ่งกันสองคันเนี่ย
ครับแต่ผมไม่มาวันนี้จะวิ่งคันเดียว
โอ้ย เอารถเพิ่มไหม
นะ
เอารถมาเพิ่มไหม รับรถเพิ่มไหมอ๋อเหรอ
เขายังไม่มา ครับ
อ๋อ
มีธุระต่างคนต่างมีธุระ
ต่างคนต่างมีธุระ เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่เทเลยครับ สับเกียร์ปิ้ว
เยี่ยมซอลือต่างดะทอยังมุด
เลื่อย เลื่อยเรื่อง
ต่างดะอย่างเนามะนาวหรือคลัง
แต่ดับอะ
เวลาติงงบลัง
บองติงโม3,500
มันนี่
8 นิ้ว
แต่นิ้ว เอาจะคันสด สีส้มนั่นมันหกนิ้ว
อนุ6 นิ้ว
อ๋อ
ใส่แปรดีกว่ามันจะดังดีกว่า วิ่ง2 คันสบาย วิ่งผ่านหมู่บ้านเลยครับเนี่ยแต่หมู่บ้านเล็กๆเนาะตรงนี้นะ
ว่า
โอเคครับนี่ถึงเส้นหลักแล้วเส้นนี้จะไปปราสาท กับเชิงปราสาท แม่หอนดีว่ะ
อ๋อ
เบิกเจาะตะกี้ <laughs> โอ้ยลืมไปเจอ
อ่า
เจ้าหอยเจ้าหอย
เฮ้ย
โอ้อาดาเกียกับดาของ <laughs> นี่
ถ้าโทรเยอะมันจะดังกว่านี้
ดังดีมาก แม่ ดังสองจังหวะด้วยนะ นี่ถึงแล้วเหรอ
ครับ
นี่เหรอ มีรถเกรดเดอร์ด้วยตรงนี้ โอ้เทเยอะเลยเนี่ย เทกันสองทีมครับตรงนี้8 เลนหม้อนี่ เส้นนี้นี่
น่าจะแปลกครับ
หรือว่าตรงกลางเขาทำเกาะกลางไหม ไปกลับ เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ ไม่กินข้าวเหรอ
ยังไม่อยู่เลย
ยังมีอยู่เลย กินน้ำแทนก็เนี่ย ไม่ไปงาน แห่ หินแห่ทรายเขา
น่ะ
โอ้สระกรูกแล้ว
รถมันล้อ
มันเกี่ยวดิ
จำแต่งติมสัน
แต่งเต็มสัน บายบายครับ